เอายังไม่จบพวกที่ยืน เจ้าสักยะไม่เห็น เอาว่า พวกที่ยืนอยู่เอาต่อกันเลยเนี่ย อ๋อเอาเอาเอาไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เอาคนละประโยคอีกประโยคก็ได้เอา อืมประโยคเลยพวกที่ยืนถือไม้อ้อก็กล่าวว่า ไม่ใช่เจ้าสักยะไม้อ้อ <laughs> แบบเดียวกันเลยนะถ้าแต่งประโยคข้างหน้าได้ตัวนี้ก็แต่งได้เหมือนกัน นะแต่งได้เหมือนกัน
นาลัง คะเหตวา ฐิตา
อ่ะ
นัง คะเหตวา ฐิตา
ฐิตา
เออนลัง ขเหต
ตวาทิตา
ตวาทิตา
โนสาโก
หืม เอาตัวนี้มันเป็นไม่ใช่เล็กในเล็กมันต้องเป็นเล็กในใหญ่ทีเนาะ อืม อืม อ่าตัวนี้ต้องเป็นเล็กในใหญ่สิงั้น ไม่ใช่เล็กในเล็ก อืม เอาต่อไปอีกทำไงต่อ
โนสาโก
โน สาโก
อาโลเต
อืม เหมือนเดิมโนสาโก ไม่มีคำว่าเรานะไม่มีคำว่าเราเพราะฉะนั้นไม่ใช่โกหกนะ
ไม้ไม้อ้อนี่ลิงอะไรอาจารย์
ไม่อ้อไม่อ้อ
นึกนึกไม่ออก
ปุงลิง
ปุงลิง
อืมไม่อ้อปุงลิง อืม ไม่อ้อปุงลิง อ่าต่อไปอีกทำไงต่อ
เอ
เจ้าสักยะเหล่านั้น
เต
นะและเจ้าสักยะที่ยืนอยู่ เจ้าสักยะเหล่านั้นและเจ้าสักยะที่ยืนอยู่แสดงว่าเป็นสองพวก แสดงรูปด้วยจะ ไป
สะ
จะ นะแล้วก็ ผู้ที่ ในเจ้าสักยะที่ยืนอยู่ในสำนักของท้าวมหานามะเพราะนั้นก็ท้าวมหานามะ
มหานา
ต้องแต่งต้องแต่ง
มหานามัสสะ
ต้องแต่งก่อนมหานามัสสะ
สันติเก
เอ่อสันติเก
สันติ
เอ
เอผู้ยืนอยู่
ทิ ทิตา
ตะ
ทิตาทิตาทิตาอะไรทิตาจะ
สากิยา
อืม เห็นไหมมีสองมีสองนะ
เอา
อืมฮะจะเป็นต้องใส่ด้วยเหรอ <laughs> เตเขาไม่ใส่มาแล้วเนี่ยไม่ใส่มาแล้วเนี่ยทิตาเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใส่สากิยามา
อืม
เอออันนี้รวบรวบนะรวบด้วยจะศัพท์มีสองมีสองพวกมีพวกหนึ่ง นะนี่มีพวกหนึ่ง เห็นไหม เจ้าสักยะและเจ้าสักยะเราไปอีกทั้งไปต่อทีนี้ก็ต้องต่อไปเนี่ย
ชีวิตตัง
ได้ ชีวิต
ชีวิตัง
ชีวิตตัง ละพิงสุ
ชีวิตตัง
ได้ก็ละละพิงสุ
ละ สุ โอเคได้ ชีวิต ได้แล้วซึ่งชีวิตได้ชีวิตต่อไปอีก
เตสุ
อ่าบรรดาเจ้าสักยะเหล่านั้นตัทธะหรือเตสุ ตัทธะหรือเตสุ
เตสุ
เตสุใช่ไหม อืม เป็นไงต่ออีก เจ้าสักยะที่ถือที่ยืนคาบหญ้าเอาทีนี้ก็ที่ยืนคาบหญ้าเหมือนเดิมแต่งเหมือนเดิมนะที่ยืนคาบหญ้า
เต เส
ตินัง
ตัง
ดังสิ
ดังสิตวา
วา
อา
ทิตา
อา
นะ นะเสียงอะไร
ตินะ อะไรตินะ
ไย
เสียงอะไร
สาโกเหรอ ตินะสากา
คือว่าสักยะหญ้า
ตินะ
หญ้าหญ้าคืออะไร
ตินะ
สักยะคืออะไร
สากิ
สากิยาชื่อว่า
นามะ
นามะ
นามะเห็นไหมจบแค่นี้แหละ อืมพวกที่ยืนถือไม้อ้อก็ชื่อว่าสักยะอ้อ
นา
<laughs> ไม้อ้อนลัง
นะลัง คเหตวา
เอตวา
เวทิตา
ทิตา
ตา
นาละ
อืม
นะโล
นา
ฮะ
โอ้ไม่ใช่
นาละ
นะละสา
นละสิ
ตานามะ
สากิยา
อืม
นะมะ
มะ อืมคนเดียวกัน แต่งแต่งตัวหน้าได้ตัวหลังก็แต่งได้ นะแต่งตัวหน้าได้ตัวหลังก็แต่งได้ อืม ละ คำว่า ผู้ยืนอยู่แล้วแบบนี้ต้องใส่กิริยามาสักหน่อยเนาะ นะ คนที่ยืนถือข้ามหญ้ากลายเป็นผู้ชื่อว่านละสากิยาทีนี้น่าจะใส่ชาแล้ว ใส่เกียร์ก็มาหน่อยก็ดีเนาะและชาตาใช่ไหม กลายเป็น กลายเป็นผู้ชื่อว่า กลายเป็นคือเป็นเขาเป็นอีกคนหนึ่งอ่ะ เนี่ยเป็นคนแบบนี้แล้วก็กลับมาเป็นอีกคนหนึ่งแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ต้องใส่ชาตะศัพท์เข้ามา ใส่ชาตะศัพท์
แล้วต้องใส่สองท่อนไปเลยไหมพระอาจารย์
นะใส่ตัวเดียวก็ได้สองตัวก็ได้แล้วแต่ตามสะดวก
โอเค
ถ้าใส่ข้างหน้าข้างหลังก็ไม่ต้องใส่แล้วแต่ ใส่ข้างหลังตัวเดียวก็ได้อืมเพราะว่ามันจะ
ใน ในในแบบมีชาตาไหมครับ
มองดูแบบข้างหน้าด้วย นะ ในแบบมีไหม
ในแบบมีชาตา ไหมครับ
อ๋อในแบบมีชาตานะอืมในแบบมีชาตา ใส่เข้าไปหน่อยก็ดี อ้าวต่อไปอีก พระเจ้าวิดูตภะอ่าต่อไปเอา
วิทู ทะโพ
อ่ะอ่านจะจบแล้วหรือเนี่ย <laughs> อ่ะจะจบแล้วหรือเนี่ยโอ้จบไวจังนะ วิดูพระเจ้าวิดูตภะวิดูตโพ ทำอะไรรับสั่งให้ข้าเจ้าสักยะที่เหลือทั้งหลาย รับสั่งให้ข้าเจ้าสักยะที่เหลือทั้งหลาย
เสสะ
ที่เหลือนะถูกไหม ไม่เว้นแม้กระทั่งเด็ก เด็กหายไปไหนโอ้ทารกแม้ยังดื่มน้ำนมโอ้โห สุดยอดเลย อืมรับรองว่าไปที่ไหนไม่รู้นะ <laughs>
ออวะเสเส
ไม่ได้พูดไม่ได้เกิดแน่ๆแบบนี้ <laughs> อ่า ถือว่าถือว่าหนักมากนะเนี่ยถือว่าหนักจริงๆนะเนี่ย หนักจริงๆ มา <coughs> ดูนะ ตัวไหนขยายมาได้ขยายตัวไหนมาดูนะรับสั่งให้ฆ่าก็แสดงว่า ตัวนี้เป็นกิยาให้ฆ่าใครให้เจ้าสักยะที่เหลือด้วยแสดงว่าเจ้าสักยะที่เหลือเนี่ยจะต้องขยายคำว่าให้ฆ่าแสดงว่าต้องอยู่ตั้งข้างหน้า ไม่เว้นนะทารกแม้ยังดื่มนมก็แสดงว่าตัวนี้ก็เป็น อ่าเป็นเกียรติพิเศษไม่เว้น ให้เหลือตอนนั้นก็แต่งกันเลย
ไม่เว้นอะ อลังว่ะ
แต่งกันเข้ามาไม่แต่แต่งตัวนี้ก่อน อ่าให้ข้าเจ้าสักยะที่เหลือทั้งหลายก็คืออะไรคำว่าอะไร
อวเสสัง
อวะเสเส
คำว่าเส
พระศรีเส
เส คำว่าเสเสที่เหลือ ทีนี้ก็ ต่อไปก็ ไม่เว้นก็คือไม่เว้นพวกนี้นะเป็นอะไรเนี่ย
อลังไม่เว้น
ทารก แม้ยังดื่มน้ำนมแม้ยังดื่มน้ำนมตอนนี้ขยายเด็กต้องแต่งตอนนี้ขยายเด็กก่อน น้ำนมคืออะไร
ขีละ
ขีระ ดื่ม
ปิวะ
ฮะ
ปิวะ
ปีว่าเหรอ
ใช่ไหมอ่ะ
<laughs> นึกว่าปลาซะอีก
ปะ
<laughs> นึกว่าปลาธาตุซะอีก
ปายะป่ะ
ฮะ ใช่อะไร ปาธาตุ
ปายะหรือปานะ
ใช่ปาธาตุ
ใช่
ปาธาตุแปลว่าดื่ม
อืม
เออก็ใช้ปะเกปิอืม
โอเคปิ
อ่าคีรปะเกปิปะเกแปลว่าอะไรแปลว่าผู้ดื่ม
อืม
มาจากปาธาตุมาจากปาธาตุ ปาธาตุแปลผู้ดื่ม อืม ทวีทำไงต่อแล้วก็ทำไง
ไม่เว้น
ไม่ไม่เว้น
นะ เด็กทารกก่อนเด็กเด็กทารกก่อนเด็ก
ทารกัง
ทาเก
เออ ขี่ละขี่ละปะเกไปทาละกลางได้ที่ไหน
ทารเกอ่ะ
เออต้องเป็นทาละเกสิเขาไม่ได้ฆ่าคนเดียวซะหน่อย
นะ นะท
ก็ไม่ได้ฆ่าคนเดียวซะหน่อยไม่เว้น
ไม่เว้น
ลักษณะแบบนี้นั่นก็คือฆ่าไม่เว้นสำคัญคำว่าไม่เว้นจะต้องเป็นกริยาพิเศษ เป็นกริยาพิเศษคืออะไร ไม่ให้เหลือ
อัปปะเหรอ
<laughs> ไม่เว้น
อะเปตัว
อัญญระ
ไม่เว้นคืออะไรนะก็ใส่อะไร
อัญญตระ อัญญระ
เว้นเว้นเว้นคืออะไรเว้น วิท
อวิ
เอาวิ
สัชเชตวา เจ้าค่ะ
เชตวาไม่เว้น
อวิสัชเชตวา
อ๋อ
ไม่เว้นเลยเนี่ย ไม่ละก็คือไม่เว้นนั่นแหละอันเดียวกัน
อืม
ไม่ละก็คือไม่เว้นกันเดียวกันเอาทีนี้รับสั่งให้ฆ่า
อัฏเปตวา
เออใช่ถ้าเปตวาได้ไหมพระอาจารย์สงสัย
อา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 ทเปตวาได้ไหม
เสียงดังจัง
เออ
ไม่รู้กัน
เดาเดาอะ
อาอาจารย์อาอา อะไรกินนมเนี่ยตรงนี้กินนมเนี่ยถ้ามันจะแยกมันจะแยกอะไรได้ง่ายๆหน่อย
เอาก็ปาธาตุไง
มันแล้วจะเขียนว่าไงไม่เว้นไม่เว้นแม้เด็ก คือมันต้องเป็นชื่อเดียวกันเลยเพราะว่ามัน มันขยายเกมันขยายทาละเกนะอาจารย์
เอาก็ปาธาตุนวุปัจจัยไงอาเทศนวุเป็นอักกะไง
ปาธาตุ
เออ ก็ปาธาตุไงปาแปลว่าดื่มบวกเน
ครับก็อ่าอ่าต่อดิ
ใจ บวกนวุปัจจัยอ่ะ
โอ้บุนวุเออ
บวกเอาบวกนวุปัจจัย
นวุมันก็เป็น
อาเทศนวุเป็นอักกะ
เป็นอากาเออใช่
เนี่ยในเนี่ย
ที่จำได้
ธาตุที่มีทีฆะอยู่แบบนี้ มันวุฒิ มาไม่ได้มันวุฒิไม่ได้ เข้าใจไหม ปัจจัย
โอ้
นะนอนเนนอยู่เนี่ยมันปกติมันก็วุฒิต้นธาตุแต่ทีนี้ไอ้ธาตุเนี่ยมันเป็นทีฆะสระอยู่แล้ว อาเนี่ยมันก็วุฒิไม่ได้ด้วยมันไม่ใช่มันไม่ใช่อา แต่มันเป็นอาอยู่เพราะฉะนั้นวุฒิไม่ได้ เป็นอะถึงจะวุฒิได้
งองูสิ
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอากาศแล้วก็อะตัวนี้ก็ลบอาทิ้งไปเราก็มีรูปเป็น อากาศ เข้าใจไหม
ครับ
<laughs> มันก็เลยมีรูปเป็นปะกะเนี่ยแปลว่าดื่มผู้ผู้ดื่ม
อ๋อเป็นผู้ดื่มเหรอ ปีวะโกได้ไหมอ๋อปีวะเกมั้ยปีวะเกขีลังปีวะเกได้ไหม
ปีว่าเก
ขีลังปีวะเกแยกนะสมมติว่ามัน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 นึกไม่ออกมันนึกดาวตัวนี้ไม่ออก
อ๋อเอาได้พอได้อ่าพอได้
ผีขีลังเพราะว่าปีว่ารู้อยู่แล้ว ใส่กากเข้าไปอีกตัวกลายเป็นนามว่างั้นเถอะ
เขาสมาธิการเป็นขีลังไม่ได้เขาสมาธิกันไปเป็นขีละสิ
หึ ต้องต้องต้องขีขีละเกเหรอ
ขี
ขีละเกปีวะเกเหรอ
นะ
ปี คล้ายๆว่าผมจะแยกออกไอ้ขีลังกับ ปะอะไรเนี่ยปะเกปีเนี่ยออกเป็น
ถ้าเป็นขีลังถ้าเป็นขีลังคำว่าดื่มต้องแต่งเป็นกิริยา
ถ้า
อันนี้
มันก็ไม่มันก็ไม่ไปขยายเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันเป็นน้ำอันนี้มันเป็นน้ำ
เออมันนี่เป็นนามอะมันก็ไม่ไปขยายเด็กมันก็ต้องเป็นขีเลเหรอขีเลขีเล ปิวะ ปิ ปิวะเก ทาละเกเนี่ยได้ไหมเงี้ยอาจารย์ถ้าเอาเอาที่ไม่ได้
ใช่ อืม
ครับครับครับอาจารย์อย่าเลยผมผมก็
ถ้าเป็น
<laughs>
ขีลังถ้าแต่งเป็นขีลังเป็นนภูงสกลิงก็เอาไม่อาจจะมันจะเป็นขีลังเป็นกรรมเนี่ยเพราะฉะนั้นคำว่าดื่มก็ต้องแต่งเป็นกิริยา มานะ
อืม
เป็นวิเศษณะของทาระเกไป
อืม
เข้าใจไหม
ใช่
ต้องเอาปาธาเนี่ยประกอบอันตะมานะปัจจัยเนี่ย มาเป็นมาเป็นวิเศษณะของทา
มาก็ก็ก็เขียนว่าเป็นขีลังใช่ไหมอาจารย์
เออ
ขีลังปิ
ปีวันเต
วัน ปิวันเตเอาอย่างเงี้ยปิวันเต
ยากขนาดนั้น
โอ้โหยากเกินไปเนาะ
มันยาก
สมาธิน่าจะง่ายกว่าวะ
อันนี้ง่ายกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยง่ายนี่เนี่ยอนวุนวุเป็นอากาศเนี่ยนะ
ง่ายอ่ะอันนี้อันนี้พอรู้ว่านะมุเป็นอัตตะแล้วก็เป็นไก่แล้วก็ที่มันเป็นสระเอก็เพราะมันขยายเกเท่านั้นเอง
อืม
มันก็โอเคแต่ว่า กลัวนึกไม่ออกโอเคไม่เป็นไร
โอ้
ตะกี้อาจารย์ตอบไปยังนะว่า
ขนาดยาก
อัด
ทำไมเอามาได้เนี่ยขนาดง่ายๆทำไมไม่เอา
ก็นั่นแหละสิมันก็ไม่ มันก็อย่างเงี้ยเออครับครับ
อืม
อาจารย์ตอบแล้วหรือยังว่า อัตถเปตวานี่ใช้แทนอวิสิตเฉต วิสัตเฉตวาได้ใช่ไหมครับ
อะไรอะไร อะอะไร
อะอะ ทะเปตวา
อืม
ใช้แทนตรงนี้ได้เปล่าครับ
นะที่จริงอ่ะที่จริงก็คือ มันมีศัพท์ศัพท์หนึ่งอ่ะเป็นเอ่อ อา วิ เส เศตวานี่ก็ได้
สะ โอ้นี่ตัวเพอ
ก็คือไม่เหลือเหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็
อวิเส
ไม่ละเฉยๆเนี่ยก็แปลว่าไม่ละนะ ไม่เว้น
โอ้
ละ
อืม
เนี่ยแต่นี่ก็คือไม่ให้เหลือเลยเนี่ยไม่เหลือเลยเนี่ย
โอ้โหครับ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 
อืม
ครับขอบพระคุณครับ
ได้มันแต่งได้สองอย่างแต่งจะเป็นอวิเศษเสตวาก็ได้เป็นเยียนระหว่าง ไม่ใช่เป็นเยียนระหว่างเป็นเยียนพิเศษ เหมือนกับตวานั่นแหละ เป็นเยียนพิเศษทีนี้ก็ทำงานให้ค่ามันแต่งให้ค่า เราสั่งให้ค่าต้องเป็นอะไร ให้ค่าค่าคืออะไร ฆาตกร คาตา ฆาตกร ฆ่าอันนี้ฆ่าเลยเนี่ย <laughs> ให้ฆ่าเลยเนี่ยฆ่าเลย <laughs> เป็นอะไร เป็นโต หรือ มาเลนโตก็ได้
อืม
เออมาเลนโตก็ได้ขาเป็นคาตาเป็นโตก็ได้นะมาเปปัจจัยมาเปปัจจัย คืออเทศนะเป็นคาตะเพราะอนาถาแปลว่าฆ่า อนาถาแปลว่าฆ่าโดยตรงเลยเนี่ยอันนี้ฆ่าเลยเนี่ยฆ่ามีมาเปปัจจัยลงมาเป็นให้ฆ่าเนี่ย นะ คณะเป็นโตฆ่าโดยตรงอันนี้ฆ่าอาเทศคณะเป็นอาเทศหนะธาตุเป็นคาตะ อนัสสะคาโต วัโทวาสัพพตะ สูตรเขา อาเทศหนะธาตุหลายเป็นหลายศัพท์เป็นคาตะก็ได้แต่เป็นคาตะก็ลงนาเปปัจจัยเป็นคาตาเป็นโตไปเลยก็ได้ นะ ไม่ต้องอาเทศก็เป็นหานาเป็นโต <laughs> อันฆ่าเหมือนกัน <laughs> เออ ถึงไปก็เป็นอะไรวัฏาเป็นโตแล้วแต่ เทศฐานะธาตุเป็นวัฏะ ต่อไปอีก เอาอีกยังแม่น้ำคือโลหิตให้ไหลไปแล้ว แม่น้
โลหิตะนทิง
ำหืม แม่น้ำคือโลหิต
แม่น้ำ โลหิตะ
อุตตะนะ
นะที
อิง ให้ไหลไป
ใช้ปักกะระใช่ไหมอาจารย์
เออให้ไหลไปก็คือให้เป็นไปนั่นแหละอันเดียวกัน
อืม
ปวัต เตตวา
เออให้ไหลไปคือให้เป็นไปนั่นแหละอันเดียวกัน ต่ออีกรับสั่งให้ล้างแผ่นกระดาน ด้วยโลหิตในลำคอของเจ้าสักยะเหล่านั้นเพราะนั้นคำว่า เจ้าสักยะเหล่านั้นจะต้องแต่งก่อน
เตสัง
ก็แต่งอะไรลำในลำคอ
ลำคอเนี่ยมันอะไรวะ
ลำคอลำคอ
คะละ
ละคะละแปลว่าหลักคอ
ด้วยโลหิตในลำคอ
คอ คะละ
คะละ
ทะเลก็เป็นทะเลหิ
โล หิ
หิ
นะ
เต
เตนะ
นะ
ลำคอคือคะละโลหิตก็คือโล
อิเตนะ
ตีนะ ให้ล้างรับสั่งให้ล้าง
โสธาโสธาเปตวาได้ไหม
ล้างต้องชื่อ
ต้องแต่งแผ่นกระดานก่อนเป็นสิ่งที่ถูกล้าง
อ่าอ่า แล้วพละเก ไอ้พละแผ่นเดียวพละกัง
พละกัง
แผ่นเดียว
ละกัง
เออ
แล้วก็โสธาเปตวานะคุ้มภาคแล้วยัง
เออเจ้า
เก้า
คุ้มภาคละ
โสธาเป
ทำไม
โส
สี
รับสั่งไป
เทโสธาเปสี
ว่าแล้ว ให้ล้าง
แต่มีคำว่ารับสั่งด้วยเหรอมันต้องไม่ต้องฉะแต่งเนาะ
เอารับสั่งให้ให้รับสั่งให้ล้างก็คือ
โสธาไปเลย อ่าโสเป็น
นั่นแหละ
สั่งให้ล้าง
เหตุเหตุ
โสธา
อ่า
โสธาเปสี
ฮะฮะ
โสธา เออโทโทวลิตไม่ใช่
ให้ล้าง
คุ้มภาคแล้วอ่ะ
อืม โทวาเปสี
เออโทวาเปสิ
อ๋อต้องมีวาเปด้วยเหรอ โส
คำว่าเปไงนาเปไง
วา
เออคำว่าล้างก็คือซักนั่นแหละอันเดียวกัน
จะโยมเอาโสด้วยโสโสธา
เอาชำระก็ได้ให้ชำระ
ชำระให้สะอาดเลย
ได้ เออโสธา โสธาเปสิ
สิ
นะ
อืมได้นะ
เออ
โยม
ให้เป็นโส
โยมแบบทำ
ธาเปสิก็ได้ให้ชำระ ชำระ โอ้โห อ่าเจ้าสักยะ ชิบหายเพราะนางทาสีคนเดียว อืม
อิติ
นางทาสีถ้าล้างเฉยๆก็จะเออถ้าไม่ล้างถ้าไม่บ่นด้วยก็คงจะไม่มีภัย <laughs> โอ้ยนางทาสี เจ้าสักยะชิบหายเพราะนางทาสีคนเดียว
สาเกีย
สงสัยเป็นเวรเออเป็นเป็นเวรกรรมอะไรเขาไม่รู้เนี่ย ต่อไปอีกวง สักยะวงศ์ว่าสักยะวงศ์
สาเกีย
ไปนะสักยะวงศ์อันมิเจ้าวิดูดพระก็ปฏิบัติแล้วด้วยอาการอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้คืออะไร
หรือเอวังก็ได้อิติเอวังก็ได้
เอวัง
เอวัง
เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ อ้าวทีนี้ใช่ไหมสักยะวงศ์
สากิยะวัง
นะ
กิยะวังโสเหรอ
สา
วัง
ฮะ
กิ
กิยะวัง
ยะ วัง
สา
วัง
โส
โ
อังโส
โส
ส
แบบนี้เลยเหรอ
มันเป็นปุงลิงใช่ไหมคะ
อะแบบนี้เลยเหรอ
ไม่เอาเหรอฮะ
แบบนี้เลย
วัง
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเอาใครเอาแบบนี้
วังสัง
เป็นนิคหิตเจ้าค่ะ
ว วังส
เออั
งเหรอ
วัง วังนี่งองูตัดแล้วเป็นนิคหิตแทน
เออถ้ามาโยมไม่ถ้าโยมไม่แทรกอาตมาว่าจะกินซะหน่อย
อาจารย์อย่ากินอย่ากิน
อ๋อ เจ้าค่ะ
เออ ไม่มีใครสงสัยเลยเหรอ
โยมโยมแต่งเขียนไม่เป็นแต่โยมรู้ว่ามันเป็นปุงอ่ะ
อ๋อ เอาปรุงที่ไหนเรา นี่ก็เหตุนะนี่ก็เหตุนี่ก็เหตุ
ป่าวังโสไงวังโส
มันต่อกับอะ มันต่อกับอะวักมันจะแปลงนี่ก็เหตุเป็นงองูได้ยังไง
ไม่ไม่โสลงลงโสถูกแต่ว่าวังวังนี่ต้อง
อืม
วางวแหวนลิขหิต
อืมอืม อืมอุตส่าห์จะ อุตส่าห์จะล่อกินซะหน่อยไม่ได้กินอีกอืม หวังซาหวังซามันเป็นมันเป็นพยัญชนะมันเป็นพยัญชนะอาวักแต่นั้นมันแปลงนิกหิตมาเป็นงองูไม่ได้
ไปเจ้าค่ะ
อืมเข้าใจไหม ที่นิกหิตเป็นงองูได้ก็ต้องเป็นพยัญชนะกะวักถึงจะเป็นถึงจะแปลงถึงจะแปลงนิกหิตมาเป็นงองูได้ ต้องเป็นกะวักเท่านั้น เป็นวรรคเอ่ยมันแปลงไม่ได้ อ้าวเจ้าวิฑูฑภะอันนี้เขาบังคับ
เป็นกา
เจ้าสักยะวงศ์อันเนี่ยนะเขาบังคับ บังคับให้แต่งเป็นกรรม
อนาภิตกา
อ่าเพราะนั้นต้องเป็นอะไรเจ้าวิฑู
ตัว เนี่ยนะ
วิ
ฑภะก็
วิ
โท
ต้องเป็น
ทูทัพเพนา
จะเพ นะ
ตะเป็น
เข้าเข้าไปตัด อุปะเข้าไปใกล้มั่น
อ่า ตัดแล้ว
อุปะ
ตัดก็ฉินทะฉินทะ
ตัดขาด
ชินโน
อุปะอะไร
อุปาชินโน
อุปชิตะ
อืมเห็น
ปะ
โอ้
ชิโน
จบแล้ว เห็นไหม